สวัสดีค่ะ ทุกๆคน แพนด้ากลับมาถึงประจวบโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง หิวมาก มาเมื่อเช้ากินข้าวกับปลาทอดไปตัวหนึ่งแหละ ปากแดงๆไว้ใจได้กา ได้ลิปมาฟรี สี่อัน โอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องหลายอัน สี่ห้าอัน นี่เดี๋ยวกินข้าวแล้วกะว่าจะไปซื้อ ของมาทำน้ำพริก คุณสามีดูท่าทางไม่ค่อยดีใจเลยเมียกลับมาบ้าน แล้วคืนนี้ต้องอบรมหน่อย ใช้ไม่ได้ นะ เมียกลับมาต้องดีใจต้องตื้นตันถูกปะ มันทำหน้าแบบ มันหน้าเราเล่นนะ นางก็ดีใจแหละ แต่หน้านางจะนิ่งๆ มันชอบแอ๊บ แอ๊บ โอ้ย ดูสินินทาผัว <coughs> เกือบสำลักเลย นางชอบแอ๊บว่านางนั้นหล่อดังสรพงษ์ <laughs> รุ่นสรพงษ์ชาตรีเลยทีเดียว แพนด้าทาปากสวยนะ ถ้ามีคนบอกว่าสวยเดี๋ยวแพนด้าจะทาทุกวันเลย แต่ไม่รู้จะทาได้เกินอาทิตย์เปล่านะ <coughs> พอตื่นมาก็ไม่ชอบทำอะไร แป้งเปิ้งบางทีก็ไม่ทา มันเป็นแค่บางอารมณ์ เมื่อกี้แวะเซเว่น มีซุปมาแล้วนะจ๊ะ วันนี้มีซุปนะจ๊ะ ก็มักกะโรนี ที่บ้านมีอะไรกินบ้างไม่รู้ มีไหม
หมูไว้
ใครผัดอ่ะ
ป้าผัด
เหรอ กลัวไม่มีข้าวกินเลยซื้อไอ้นี่กลับมา ชอบกิน มีซุป มีซุป ซื้อมาเก็บไว้สองกระป๋อง กระป๋องละ 18 บาท ใช่ป่าวะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 18 บาท ตอนขับรถกลับมา ตรงช่วง บางสะพานใหญ่ จนมาถึงแถวด่านสิงขอนนะ อื้อหือฝนตก ตกแรงมาก มองทางข้างหน้าไม่เห็นนะ ขับตัวเก่งมาตลอดทาง แพนด้าขับรถได้แต่ขับไม่เก่ง ให้ไปไกลอย่างเนี้ยไม่รอดแล้ว ชุมพรนี่สุดๆแล้ว200 กิโลเนี่ย รอบที่แล้วไปส่งหลาน เจ้าพีมอ่ะ เจ้าพีมฝาแฝดอ่ะ ฝาแฝดกับแพนด้า ไปถึงออกจากนี่ตอนเช้า ไม่เช้าแหละสายแหละ ไปถึงนู่นบ่าย 2 โมง นั่งอยู่ที่บ้านได้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็รีบกลับ กลัวมืด กลัวมืดไง ขับรถกลางคืนก็ไม่ได้ กลัว แพนด้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่ขี้กลัวนะคะ ผู้หญิงบอบบาง เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่น่าสงสาร น่าสงสารไหมคะ น่าสงสารหรือน่าถีบ <laughs> ผัวบอกน่าถีบ <laughs> เดี๋ยวไปได้อิ่ม อิ่มแล้วก็จะไปซื้อหัวหอมเลย จะไปทำหอมเจียวนะคะ มีคุณพี่ท่านหนึ่งสั่งไว้ เขาเรียกคุณแม่ดีกว่า เพราะว่าอายุใกล้ๆเคียงกับคุณแม่ของแพนด้า คุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ สั่งไว้ทางไลน์ แต่ว่าแพนด้าลืมถามชื่อ ว่าแกชื่ออะไร แพนด้าขอเรียกคุณแม่มาม่าแล้วกัน ชื่อในไลน์แกชื่อมาม่า แม่มาม่าหรือคุณแม่มาม่าเดี๋ยวก็แพนด้าก็ขออภัยด้วยถ้าพูดผิดนะคะ เดี๋ยวแพนด้าจะไปซื้อ ของมาทำ น้ำพริกกับหัวหอมเจียวให้นะคะ แต่แพนด้าออกตัวเรื่องหอมเจียวก่อน ว่า แพนด้าไม่เคยเจียวหอมเก็บไว้ ก็เลยไม่รู้ว่า มันจะกรอบได้นานไหม มันจะอะไรยังไงไหม
ขอคำแนะนำ
ขอจากใครอ่ะ <laughs> ใครรู้วิธียังไงแต่ว่าจะทันแล้วเดี๋ยวก็ทำแล้วอ่ะ
เอาก็ไม่แน่เลย
เหรอ
เราก็ทำ
เดี๋ยวแพนด้าออกไปก็ ทันหรือเปล่านี่บ่ายโมงอาจจะไม่ทำวันนี้ก็อาจจะทำพรุ่งนี้นะซื้อของเตรียมไว้ ใครรู้วิธีการทำอะไรยังไงก็สอนแพนด้าหน่อยนะ แพนด้าไม่รู้ว่า เนื้อหอมเจียวครึ่งกิโลต้องใช้หอมสดกี่กิโลเพราะว่าเอาจริงๆไอ้น้ำพริกนี่ไม่ใช่อาชีพหลักแพนด้านะ แพนด้าทำกินเองแล้วก็แบบ เพื่อนๆบอกให้น้องๆอ่ะที่รู้จักกันเขาบอกให้ทำขายก็เลยลองทำขาย ครั้งกระทะหนึ่งอ่ะ แพนด้าทำเนื้อน้ำพริกแค่2 กิโลเอง ไม่ได้เยอะนะคะ ที่ทำตั้งแต่เช้าจนเย็นจนมืดจนดึกนั่นก็ได้ประมาณ 6-7 กิโล ก็คือ3 กระทะ แพนด้าจะทำประมาณนี้ ถ้าใครไม่สั่งแพนด้าก็ไม่ทำนะคะ แต่แพนด้า confirm ว่าน้ำพริกเก็บได้เป็นเดือนเพราะว่าแพนด้าใส่ไว้ในตู้กับข้าวของตัวเองเนี่ย โดยที่ไม่ได้แช่ตู้เย็นหรือไม่ได้แช่อะไรเนี่ย ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ นี่แพนด้าก็ต้อง ขอออกตัวกับคุณแม่มาม่าด้วยว่า แพนด้าไม่เคยทำหอมเจียวขายนะคะ แต่แพนด้าจะพยายาม ทำเพื่อคุณแม่มาม่านะคะ ขอบคุณคุณแม่มาม่าที่ติดตามกันนะคะ จริงๆอ่ะ แพนด้าคุยอย่างเงี้ยคุยได้ แต่คุยที่แบบเจอตัวเจอหน้ามันเป็นอ่ะแพนด้าทำตัววางตัวกับใครไม่ค่อยถูกหรอก จริงๆแพนด้าขี้อาย เห็นตะและแต่อะไรเนี่ยจริงๆขี้อาย คุยคนเดียวได้เป็นพวกชอบคุยคนเดียว
บ้า
<laughs> อะไรนะ
บ้า
ดังๆดิ
บ้า
<laughs> คุณสามีบอกบ้าจริงๆอะ ตอนแพนด้าตอนเด็กๆอะ ตอนอายุประมาณสัก อยู่โรงเรียนป.1อะไรประมาณเนี้ย พี่สาวชอบด่าแพนด้านะ คนชื่อเจี๊ยบที่ในคลิป แพนด้าชอบยืนหน้ากระจกหน้ากระจกกระจกที่บ้านเนี่ยประมาณเนี้ย แล้วแพนด้าก็จะเล่นเป็นแบบ เล่นเหมือนกับเล่นละครเนี่ยเธอฉันน่ะเป็นนางเอกคืออะไรแบบเนี้ยทำหน้าอะไรหน้าตาแล้วพี่สาวอะเวลาเราทำเนี่ยเราทำคนเดียวแต่พี่สาวนะมันจังหวะมันจะมาเห็นทุกครั้งเลย แล้วมันก็ชอบว่าอีนี่บ้าชอบยืนคุยกับกระจก <laughs> มีใครเป็นแบบแพนด้าไหม <laughs> แต่ว่าทุกวันนี้นะ ลูกสาวมันอะไอ้เจ้าพีมอะ <laughs> เหมือนแพนด้าเปียบเลย ชอบคุยคนเดียว กินเกินอะไรเหมือนกันหมดเลย แพนด้าบอกว่าน่ะ สมน้ำหน้า ลูกมึงเหมือนกู <laughs> เดี๋ยวมันก็ดูคลิปเนี้ย ไอ้เจี๊ยบ สมหน้า ลูกมึงเหมือนกู แพนด้าก็อิ่มแล้ว เดี๋ยวก็ขอลาไปตลาดก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รักกันนะคะ I love you.